สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้เป็นของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม เป็นราศีที่อยู่ในเรือนของธาตุไฟ แล้วก็มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวด้วยนะคะ ในการทำนายนะคะ ยังสามารถใช้ร่วมกับเกณฑ์การแบ่งราศีในแบบตะวันตกได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้รับเอาแต่พลังงานบวกนะคะ น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆ ไปปรับใช้ปรับแก้ให้เข้ากับสถานการณ์ในชีวิตของตัวคุณนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าคำทำนายใดนะคะเป็นคำทำนายที่เป็นไปในลักษณะของการเตือน ก็ขอให้คุณนำเอาคำทำนายนั้นไปเป็นเครื่องคอยเตือนใจเตือนสติให้กับตัวคุณเองนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้เกิดความผิดพลาดหรือว่าไม่ให้เกิดความเสียหายกับชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้นะคะ ยุราก็ได้เพิ่มคอนเทนต์เกี่ยวกับการดูดวงนะคะ เป็นการดูดวง เอ่อ ลักษณะแบบไลฟ์สดนะคะ เป็นการไลฟ์สดผ่านช่อง เอ่อ Facebook Fanpage นะคะ ชื่อ Yura Horo ชื่อเดียวกับ YouTube นะคะ รวมไปถึงฝากผลงานทางช่อง TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถทักเข้ามาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ สำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่า ไอ ดี ไลน์ ยุราก็แปะไว้ที่แคปชั่นแล้วนะจ๊ะ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็พร้อมรับคำแนะนำดีๆจากไพ่นะคะ ซึ่ง เอ่อ คำแนะนำจากไพ่ก็จะเป็นไปในลักษณะของ เอ่อ การที่เราสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง แล้วก็สร้างบุญบารมีให้เกิดขึ้นแก่ตัวเรานะคะ แล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยนะคะ เป็นการทำบุญที่แท้จริงค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ คำทำนายสำหรับเดือนนี้นะคะ ของชาวลัคนาราศีธนู มีพลังงานของไพ่ขึ้นมาในลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่ในตำแหน่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ถือว่าในเดือนนี้นั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดลใจนะคะ ได้นำพาสิ่งดีๆให้กับตัวคุณ รวมไปถึงยัง ช่วยปกป้องคุ้มครองดวงชะตานะคะ ให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอิจฉาริษยานะคะ การถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือว่าการถูกเอารัดเอาเปรียบในหลายๆรูปแบบนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้อยากให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งจะมีขึ้นในดวงชะตานะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ตัวคุณเองจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะขยับขยายงานนะคะ หรือในบางท่านอาจจะอยากขยายสาขานะคะ ขยายเพิ่มในเรื่องของเอ่อผลิตภัณฑ์ หรือว่าสินค้าในธุรกิจของตัวคุณเอง หรืออยากจะขยายตำแหน่ง หรือว่าเพิ่มเงินเดือนนะคะ คุณเกิดความคิดในลักษณะนี้ขึ้นนะคะ แต่ด้วยสภาพแวดล้อมหลายอย่างที่ยังไม่เป็นใจนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของเอ่อผู้คนรอบข้างนะคะ หรือตัวคุณเองก็ยังเกิดความไม่แน่ใจนะคะ ยังมีการตัดสินใจ ยังเกิดความลังเลอยู่ในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆนะคะ ถึงขั้นนอนไม่หลับเกิดความเครียดวิตกกังวลนะคะ เพราะตัวคุณนะมีความอยากที่จะเอ่อสร้างเม็ดเงินสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเองนะคะ อยากที่จะหาเงินได้เยอะๆ อยากที่จะเอ่อเพิ่มงานเพิ่มเอ่อสินค้านะคะ เพิ่มยอดขายนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเอ่อดลจิตดลใจนะคะ นำพาดวงชะตาของคุณให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องที่ควรจะเป็นนะ แต่ในเดือนนี้นะคะ จากพลังงานของไพ่นะ ยุรามองเห็นว่าให้ระมัดระวังความขัดแย้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะ หรือว่าขัดแย้งกับตัวเองนะคะ ขณะนี้นะเป็นเดือนที่คุณเอ่อใช้ความคิดเป็นอย่างหนักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน หรือว่า หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องความรักเองก็ตามค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในส่วนของการงานเป็นอย่างไรบ้างนะว้าวนะคะ ปังมากๆนะคะสำหรับไพ่ใบแรกนะ การงานนะคะ จะเด่นมากๆนะคะสำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาสื่อออนไลน์ต่างๆนะ เพราะว่า อ่า คุณนะคะเป็นคนที่มีความชำนาญหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่คุณอยากทำนั้น เรียกชนิดว่า อ่า ชนิดที่เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญก็เป็นไปได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่คุณจะต้องหาข้อมูลจนแน่ใจก่อนนะคะ คุณถึงจะลงมือทำ อันนี้ก็เป็นข้อดีของตัวคุณนะคะ จะเด่นมากๆนะคะ เกี่ยวกับท่านใดที่ทำเกี่ยวกับ เอ่อ ธุรกิจต่างชาติต่างภาษาหรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆนะ จะนำมาซึ่งเม็ดเงินก็เป็นไปได้นะคะ แต่อาจจะต้องผ่านในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างหนักนะคะ หรืออาจจะต้อง เอ่อ มีการตกตะกอนในเรื่องของความคิด การ เอ่อ ประชุมที่เครียดนะคะ อาจจะเกิดความขัดแย้ง หรือว่าอาจจะมีความคิด เอ่อ ไปคนละทางนะคะ อันนี้ก็อยากให้คุณ อ่า พยายามรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานหรือว่าของลูกน้องบริวารด้วยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ อ่า พลังงานของไพ่บอกว่าคุณจะสำเร็จในงานที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ เพราะว่าพลังงานของไพ่นั้นขึ้นดีมากๆนะคะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการเงินนะคะว่าเป็นอย่างไรเนาะ การเงินของคุณนะคะที่ผ่านมาการเงินของคุณก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะแต่ว่าในช่วงนี้นะ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะหรืออาจจะมีปัญหาที่จะต้องเสียเงินไปกับสุขภาพของคนในครอบครัวการผ่าตัดนะคะหรือการเข้าโรงพยาบาลหรือการเสียเงินไปกับ การถูกโกงหรือมีหนี้สินนะคะหรือถูกยืมแล้วไม่ได้คืนอะไรในลักษณะนี้นะคะทีนี้เรามาดูเจาะลึกในเรื่องของการเงินนะว่าเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของไพ่ขึ้นดีมากนะคะ อืม ว้าวนะคะ จากพลังงานของไพ่นะคะจะเห็นว่าการเงินของคุณมีความเปลี่ยนแปลงนะคะแต่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะมันเกิดจากความพยายามของตัวคุณเองด้วยความที่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะคะอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่ดีของชาวลัคนาราศีธนูนะคะถึงแม้ว่าในบางช่วงบางจังหวะจะมีความนิ่งอยู่บ้างในเรื่องของรายรับนะคะแต่สุดท้ายแล้วคุณจะมีโชคเข้ามานะคะเกี่ยวกับการเงินจะเป็นโชคก้อนใหญ่มากๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะหรือในบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้รับมรดกนะคะมรดกชิ้นใหญ่อาจจะเป็นบ้านเป็นที่ดินนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเหล่านี้นะคะเรียกว่าปังมากๆเรียกว่าเด่นมากๆนะคะในส่วนของการเงินนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะคะจากพลังงานของไพ่นะคะจากพื้นดวงชะตานะมีความรู้สึกว่า ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้นะคุณอาจจะได้เคยพบเจอความรักในลักษณะของเอ่อเพื่อนนะคะที่ก่อนหน้านี้อาจจะรู้จักกันในนามของเพื่อนในลักษณะของเพื่อนนะคะแต่ณปัจจุบันความสัมพันธ์ได้ขยับขยายขึ้นมานะคะก็เลยอาจจะอาจจะยังไม่ได้โสดเท่าไหร่นะคะแต่ด้วยความที่ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นไพ่ห้าไม้เท้านะคะบ่งบอกว่าอยากให้คุณนะคะระมัดระวังหรือว่าใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะว่าความสัมพันธ์ในระยะยาวจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าพื้นดวงชะตานะ เอ่อบอกว่ามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านคอยให้กำลังใจนะคะเกี่ยวกับความรักของคนโสดอยู่นะจ๊ะหรือตัวคุณเองอาจจะเคยไปกราบไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มีความรักให้เจอคนรักที่ดีนะคะแล้วก็คนที่จะเข้ามาในดวงชะตานะก็เป็นคนที่ดีมีศีลมีธรรมนะคะเป็นคนที่ อาจจะอายุมากกว่าคุณหน่อยนะคะแต่เป็นคนดีนะบางครั้งอาจจะมีการจุกจิกจู้จี้กับเราบ้างนะคะแต่นั่นก็เกิดจากความปรารถนาดีของเขานะคะแต่ว่า ด้วยความที่บางครั้งความแตกต่างตรงนี้นะคะ ระหว่างคุณกับคนที่เข้ามาจีบหรือว่าคนที่คุยกันอยู่ตรงนี้นะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อม คุณยังไม่โอเคนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันยังสวนทางกันอยู่นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าชาวลัคนาราศีธนูในคนในคนโสดนะคะ คุณจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ แต่พลังงานของไพ่บอกว่าให้คุณนะคะ ใช้ระยะเวลาในการศึกษาคบหาดูใจกันไปก่อนนะคะ จนกว่าคุณจะแน่ใจนะ แล้วจึงค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูไพ่เสริมให้นะคะว่าเป็นอย่างไรเนาะ อืม มีความรู้สึกดีๆให้นะคะ แต่นะ แต่ด้วยความที่คุณนะ เป็นคนเก่งเป็นสาวสตรองนะคะ ก็เลยทำให้คุณยังไม่ค่อยอยากที่จะให้ความสำคัญกับความรักในครั้งนี้นะ คุณยังมีความรู้สึกว่า เอ่อ คุณยังอยากจะขอใช้เวลาในการศึกษาดูใจไปก่อนนะ แต่ไม่ได้เป็นลักษณะของการเลิกลากันไปนะคะ แต่เหมือนขอดูๆกันไปก่อนได้ไหมนะคะ แต่สุดท้ายจะสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ มีเกณฑ์ได้แต่งงานกับคนนี้นะคะ ปังมากๆนะคะ สำหรับความรักของคนโสดชาวลัคนาราศีธนูนะ ทีนี้มาดูในลักษณะของคนที่มีคนรักนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้วนะ เอ่อ ในเคสของคนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วนะคะ ช่วงนี้อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ใน ในเกณฑ์ เอ่อ ในลักษณะของคนที่เป็นแฟนอาจจะมีการแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นนะคะ แต่ในลักษณะของคนที่แต่งงานแล้วนะ อยากให้ระวังในเรื่องของมือที่สามนะ ที่อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนนะคะ แล้วก็อาจจะมาเป็น เอ่อ ตัวพิสูจน์ความรักของคุณทั้งคู่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นกับคนรักคู่ครองของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ฉะนั้นก็อยากให้ชาวลัคนาราศีธนูนะ คิดให้ดีๆนะคะ ตัดสินใจให้ดีๆนะคะว่าความรักครั้งนี้ของคุณนะ คุณจะเลือกคนใหม่หรือคนเก่าหรือจะไปทางไหนในเรื่องของความรักนะคะ อ่า เดี๋ยวดูให้นะคะว่าไพ่เสริมอยากจะบอกอะไรเนาะอืม มีเกณฑ์อยากที่จะคบซ้อนนะคะ มีเกณฑ์มีลักษณะของการคบซ้อนอยู่นะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า อืม ช่วงนี้นะคะ อาจจะมี อาจจะมีการคบซ้อนเกิดขึ้นนะคะ เป็นลักษณะของการ เอ่อ แอบคุย แอบแชทนะคะ รวมไปถึงตัวคุณเองนะ เกิดความรู้สึกว่ากับคนรักกับคู่ครองที่อยู่ด้วยกันปัจจุบันนะ มันมีความอึดอัดใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ ถึงขั้นที่ตัวคุณเองอยากจะจบความสัมพันธ์ อยากจะเลิก อยากจะเลิกกับคนรักที่ ที่คบกันแบบชัดเจนที่แบบออกหน้าออกตาอะไรแบบนี้นะคะ แต่สุดท้ายนะ ขอคุณทั้งคู่นะคะ จะมีการได้ กลับมาคืนดีกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ ในเรื่องของความรักก็เรียกว่าเป็นบททดสอบเกี่ยวกับชีวิตคู่นะคะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของสุขภาพกันบ้างนะคะ ขึ้นไพ่สามดาบ แล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Tower ในดวงชะตานะคะ รวมไปถึงไพ่ห้าไม้เท้าด้วยนะคะ อันนี้อยากให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะคะ ระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับความ ความคิดความเครียดการนอนไม่หลับ หรือว่าการคิดมากต่างๆนะ อาจจะคิดมากในเรื่องของตัวเอง หรืออาจจะคิดมากในเรื่องของคนอื่นก็เป็นไปได้นะคะ แต่ตรงนี้อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของเอ่อการผ่าตัดอุบัติเหตุ หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับระบบหลอดเลือดหัวใจนะคะ หรือเกี่ยวกับความดันเบาหวานอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะ ยังไงก็อยากให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะคะ ถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้ามีเวลานะคะ อยากให้ไปหาคุณหมอนะคะ เพื่อตรวจสุขภาพแบบยกใหญ่นะคะ เพราะว่า ถ้าเรารู้ก่อนหรือว่ารู้ทันนะคะ ก่อนที่อาการเจ็บไข้ได้ป่วย มันจะลุกลามไปมากกว่านี้นะคะ ก็ก็ยังจะรักษาได้นะคะ แต่ว่าจากพลังงานของไพ่นะ บอกได้เลยนะคะว่ามีเกณฑ์ที่จะล้มหมอนนอนเสื่อ หรือว่าอาจจะเกิดการผ่าตัดใหญ่เกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงอาจจะเป็นคนในครอบครัวด้วยก็ได้นะคะ เป็นได้ทั้งตัวคุณเองนะ รวม เอ่อ รวมไปถึงคนที่อยู่ในครอบครัวด้วยนะคะ อันนี้ก็อยากให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวดูไพ่ให้นะคะว่าเป็นอย่างไรนะ อืม นะคะ จากพลังงานของไพ่นะคะ จะเห็นว่า สุขภาพนะ อยากให้ไปตรวจสุขภาพจริงๆนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ของการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์หรือระบบภายในร่างกายนะคะ ที่อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ เอ่อ อาจจะเป็นเยอะนะคะ แต่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะ แล้วจากพลังงานของไพ่ยังบอกได้อีกว่า อาจจะเป็นโรคเก่าๆที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ปล่อยผ่านหรือว่าใจเย็นในเรื่องของสุขภาพนะ เพราะว่าจากพลังงานของไพ่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะรักษาหายนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยให้เวลามันยืดเยื้อออกไป อาจจะรักษาไม่ทันนะคะ แต่จากพลังงานของไพ่ก็คือหายนะ มีเกณฑ์หายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีธนูได้ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อยากให้ไป ตรวจสุขภาพกับคุณหมอที่โรงพยาบาลเป็นการด่วนนะคะ ทีนี้มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะคะ ก็คืออ่าช่วงไพ่แนะนำนะคะว่า อ่าในเดือนนี้นะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับชาวลัคนาราศีธนูบ้างเนาะ ขออนุญาตใช้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ เพิ่งได้มาใหม่นะคะ ก็ ก็ไม่เชิงว่าได้มาใหม่นะ ก็ได้มาใหม่หมาดๆ ยัง ยังไม่ได้ใช้ในการทำคลิปรายเดือนนะคะ แต่ว่าใช้ในการ อ่า อ่า ทำไลฟ์สดไปบ้างแล้วนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรนะ อืม ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรนะคะ ขอให้คุณตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ รวมไปถึงวางแผนให้ดี เกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากจะทำนะ แล้วก็อย่าลืมที่จะ อ่า ขอกำลังใจจากคุณแม่นะคะ หรือเป็นการขอพรจากคุณแม่ก็ได้นะคะ รวมไปถึงในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะ อยากให้คุณนะคะ อยู่กับตัวเองให้มากๆ อาจจะมีการนั่งสมาธิบ้างนะคะ ด้วยสถานการณ์ต่างๆในช่วงเดือนนี้ อาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างรุมเร้าเข้ามานะ เลยอยากให้ชาวราศีธนูทุกๆท่านนะ นั่งสมาธิเพื่อเป็นการบำบัดจิตใจ บำบัดความเครียดนะคะ บำบัดสมาธิหรือว่าเกี่ยวกับไอเดียต่างๆนะคะ เพราะว่าการอยู่กับตัวเองนะ อาจจะทำให้คุณเจอทางออกของปัญหานะคะ หรือว่าเป็นการพักจิตพักใจแล้วปัญหาบางอย่างที่ ที่เรายังหาคำตอบไม่ได้นะคะ มันจะปิ๊งขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ และถ้าหากว่าคุณนะประสบความสำเร็จแล้วนะ ไพ่บอกว่าอย่าลืมคนที่เขาเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมากับเรามาก่อนหน้านี้นะคะ อย่าลืมใส่ใจ เทคแคร์ดูแลเขานะคะ เพราะว่าเขาคือคนที่คอยสนับสนุนเราในวันที่เรายังไม่มีอะไรในวันที่เรายังเพิ่งเริ่มก้าวเดินนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าสำคัญนะคะ รวมไปถึงนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีธนูก็คือความสดใสในตัวของคุณนะคะ ที่เป็นเสน่ห์ดึงดูด สิ่งต่างๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ขอให้รักษาความสดใสตรงนี้เอาไว้นะคะ แต่ก็มีเรื่องที่อยากจะเตือนเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือการแสดงออกของเราถึงแม้ว่าจะมีความสดใสอยู่นะคะ แต่อย่าประมาทนะ เพราะบางครั้งการแสดงออกถึงความสดใส คล้ายๆเด็กที่มีความน่ารักนะคะ แต่ก็ยังมีความประมาท ความไม่ทันได้ระวังตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ไพ่จึงอยากจะเตือนว่าให้คุณระมัดระวังตัวด้วย ถึงแม้ว่าจะมีความสดใส แต่เราก็ไม่ประมาทนะคะ ยืนอยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทจะดีที่สุดนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ